Hello, how are you?
พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ค่ะ Speak Thai
Hi, where are you from?
ไทยแลนด์ค่ะ
สวัสดีครับ
อ้าวพูดภาษาไทยได้เหรอ
I'm from
พูดภาษาไทยได้เหรอคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
I'm from South Africa.
แอฟริกัน
อืม
ทุกคนช่วยพิมพ์ให้ดิฉันคุยกับเขาหน่อยสิ
ขอบคุณครับ
So cool เหรอ อ๋อ so cool อ๋อ
So where are you from? I was just in Bangkok.
อ๋อ Bangkok อ๋อ พิมพ์เป็นพิมพ์ที่เป็นแบบภาษาอังกฤษแบบอันนี้ให้ดิฉันหน่อยค่ะทุกคนอ๋อ
Thank you, Corrine, for the level up cake. Thank you. Oh, Annie, thank you.
อ่า
Cannot. ขอบคุณครับสวัสดีครับ My name is Devin. Nice to meet you.
อยู่รีบ Bangkok เหรอ
Yes ครับ
เอาทำไมสว่างขนาดนั้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่
You handsome อ๋ออะไร you handsome คืออะไร
Thank you, Annie.
อะไรคือมึงอย่าไปพิมพ์มั่วกันนะอะไร you have handsome อะไรเอาดี
I am a prince. I am a prince.
ๆอ๋อ อ๋อคนติดตามเขาเป็นล้านเลยเหรอ
My name is
ทุกคนส่งของขวัญให้หน่อยส่งของขวัญให้หน่อย
Thank you, Corrine, for the I love you. I love you too, Corrine.
อ้าวโอเคเป็น เอ ไอ เหรอ
What does that mean?
เหรอ
Hello, welcome. Thank you, Mum, for the hand heart. Triple points times three. Chanrakun, Rakna, Jub Jub.
อ้าวรู้ได้ไง
Let's go, guys.
ไม่ใช่
Reaching this target. Time three for reaching this target. Let's go. Let's do it, guys. seventeen different people.
อ๋อ โอโน โอโน ผู้ชายจะโกรธฉันไหมอ่ะ <laughs> ผู้ชายจะโกรธฉันไหมอ่ะ เอ ไอ เหรอ เออคืออะไรอ่ะ มันคืออะไร เออทำไมมันดูสว่างอย่างนั้นอ่ะมึงอยู่แบงคอกแต่มึงมึงสว่างขนาดนั้นกูงง เกมแกมเมอร์คืออะไร แพรรี่ถามเขาตอบไม่ตรงคำถาม อ๋อนางเป็น TikToker เหรอ ไปส่องมา เขาเคยมากรุงเทพ อ๋อ เออ โอ้ยน่ากลัวเออ เออ อืม สแกมเมอร์คืออะไรคะสแกมเมอร์คืออะไรสแกมเมอร์คืออะไรสแกมเมอร์คืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจสแกมเมอร์ เอาแล้วมันจะมิดกับเราได้ไงสมมติเรา พี เค ด้วยไงมันจะมิดกับเรายังไง มันจะมิดกับเรายังไงอ่ะ เอาแล้วเขาจะมิดกับเรายังไงเป็นมิดจี้เหรอแล้วเขาจะมิดจี้กับเรายังไง อ้าวเหรอเออไปว่าเขาพวกมึงก็ไม่ตื่นกัน พวกมึงไปว่าเขา ไปใส่ร้ายเขาทำไมเออ <laughs> สรุปกูไม่ตื่นสรุปกูไม่ตื่นหรือพวกมึงไม่ตื่นเนี่ย สรุปกูไม่ตื่นหรือพวกมึงไม่ตื่นเนี่ย เหรอ อ้าวเหรอ เออพวกมั่วไม่ตื่นเออระวังภัยให้แม่เขาตกใจเอาเหรอ อ๋อเขาเคยบอกว่าเขาอยู่กรุงเทพ คนรายงานเขาเยอะ เขางงด้วยว่าเขาไม่ใช่ เอ ไอ อ๋อเหรอ ป่านนี้เขาร้องไห้ <laughs> เกือบจะได้เป็นมาดามแล้ว เออมึงกูกำลังจะได้เป็นกูจะได้กำลังจะได้เป็นแหม่มแล้วพวกมึงเนี่ย กำลังจะได้เป็นแหม่มแล้ว โอ้โหกำลังจะฝึกถามฝึกคุยอยู่เมื่อกี้กำลังจะฝึกภาษาแล้ว กำลังจะลงเรียนแล้วเมื่อกี้ทักหาครูแล้วเนี่ย ทักหาครูลูกกอล์ฟแล้วแล้วหาทักหาพี่ลูกกอล์ฟแล้วมี contact พี่ลูกกอล์ฟอยู่ กำลังจะลงเรียนอังกฤษแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวต้อง cancel ก่อนเดี๋ยวทักไปบอกก่อน ขออนุญาต cancel คอร์สเรียนนะคะ กำลังจะลงเรียนแล้ว เออ cancel คอร์สเรียนไปแล้ว ตายห่าแล้วแย่เลย แย่มาก อืม อุตส่าห์กำลังจะลงกำลังอุตส่าห์กำลังจะลงลงคอร์สเรียนแล้วเออโดนคุมกำเนิด เอฟ ซี คุมกำเนิด เดี๋ยวติดต่อกลับเดี๋ยวติดต่อกลับวันหลังนะคะพี่ลูกกอล์ฟขอบคุณค่ะ บอกพี่ลูกกอล์ฟแล้วเดี๋ยวติดต่อไปใหม่ เหรอ อ้าวเหรอ อ้าวเหรอ อ๋อ เหรอ ก็ไม่รู้ว่ามีคนบอกว่าเป็น เอ ไอ เป็นสแกมเมอร์อะไรก็ไม่รู้มีคนมาพิมพ์ดิฉันก็ไม่รู้ฉันก็กลัว ดิฉันก็กลัวไงไม่รู้มันแบบ เขาภาพเขาดูชัดเกินอ่ะหมายถึงว่าภาพไลฟ์สดเขาว่าหน้าตาเขาชัดมากอะไรมาก เออเกิดกำลังจะได้เป็นมาดามแล้ว กำลังจะเกิดโดนโดนแฟนคลับคุมกำเนิดซะก่อน อดเลยไม่ได้เลยกู ใช่ค่ะ ภาพแปลกๆเออภาพมันชัดเกิน มีคนบอกว่าเราไม่เหมาะกับผู้ดีอ่ะมึงมาพูดว่ากูอย่างนี้แต่กูไม่ใช่ผู้ดีเหรอ มันหมายความว่าไงเนี่ยมึงบอกว่า เราไม่เหมาะกับผู้ดีอะ สภาพกูดูเป็นผู้ร้ายยังไงเนี่ย กูนะไม่ใช่เจ๊จ้อสภาพเป็นอยู่กูก็ไม่ได้ไก่กาเหมือนกันนะ เออมึงก็ต้องตื่นก่อน เออ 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 ไม่เหมาะเป็นแม่เหมาะเป็นคุณหญิงนายตำรวจ กล้องดีหน้าหล่อเออกล้องดีหน้าหล่อฟื้นหลังคริสต์มาส <coughs> อ๋อเขาไปไลฟ์กับผู้หญิงอีกคนแล้วใช่ไหมโอเค อย่าคุยเลยแม่อันตราย เหมาะกับเป็นเลขาค่ะ เออเออให้เขาพีเคกับคนอื่นไปเถอะเราคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง แต่ดิฉันคุยไม่ได้จริงๆดิฉันคุยไม่เป็นดิฉันไม่ได้ภาษาอังกฤษ ดิฉันไม่ได้ภาษาค่ะยังไงก็คุยไม่ได้อยู่ดี ดิฉันไม่ได้ไม่ได้ภาษา เออผู้ชายงงเลยเหรอเมื่อกี้ เออ ไปใส่ร้ายเขา ขึ้นไลฟ์กับพี่นิกหน่อยพี่นิกไปไหนแล้วไปนอนแล้ว นิกมันไปนอนแล้ว มันไปนอนแล้วมันไปนอนแล้ว เทสฟอร์แล้วหนึ่ง <laughs> เทสฟอร์เลยเหรอมันเทสฟอร์เลย แม่น่ารัก จริงๆคุยเล่นได้แต่อย่าไปอะไร คุยภาษาคาราโอเกะเออสะพ้ายตาดดีแล้วมึงโอ้กูกูคุยเล่นวันเดียวมึงเรียกกูว่าสะพ้ายตาดเลยเนาะมึงก็ไม่ตื่นนะ กูคุยเล่นกับมันวันเดียวโมโหมึงเรียกกูสะพ้ายตาดเลยนี่มึงต้องตื่นแล้วไม่ใช่กูไม่ตื่นแล้วมึงไม่ตื่น โอ้โห เรื่องยัดเยียดคนอื่นเนี่ยมึงนี่ถนัดนะ เรื่องยัดเยียดให้คนอื่นเป็นอะไรเนี่ยมึงถนัดกันนะ ไม่ค่อยจะตื่นนะ สาวเมืองจันทร์กับหนุ่มสวนยาง นางตัวเล็กอ่ะนางตัวเล็กอ่ะ นางตัวเล็กนางเป็นผู้ชายตัวเล็ก คุณแม่ไม่เคยมีมี feel แบบแฟนผู้ชายตัวเล็ก อืม อืม ถ้าคบนิกยังไงก็ออกลายเหมือนจุดจุดจุดเออ ยังไม่นอนหรือ เดี๋ยวก็ใหญ่แม่ ตัวเล็กเป๊กแม่ไหม <laughs> ตัวเล็กเป๊กแม่ไหม เออ เออ คาราโอเกะ อืม ตัวเล็กทานง่าย เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างคะ ต่อไปเตือนแล้ว จะฟังไหมเรื่องผู้ชาย ไม่ต้องยุ่งเลย ไม่ต้องยุ่งเลย กูดูแลตัวเองได้ กูโตแล้ว กูอายุสามสิบสาม มึงเก็บความห่วงใยไปใช้กับชีวิตพวกมึงเลย กูขอบคุณ กูขอบคุณ และกูขอให้มึงเก็บความห่วงใยที่มึงมีให้กูอะ ไปใช้กับชีวิตพวกมึงเลย กูโอเค กูอกหักอีกสิบรอบกูก็ยังสุขสบายดี กูดูมีสติ กูมีสติ กูเอาตัวรอดได้ มึงไม่ต้องเป็นห่วงกูเลย แต่กูขอบใจในความเป็นห่วงที่มึงมีให้ ไม่ว่าจะจากใจหรืออะไร แต่มึงไม่ต้องห่วงเลย กูโอเคมากๆ นะคะ โอเคแบบ โอเคแบบที่สุดถึงที่สุดเลย นะ เออ นะคะ อืม <laughs> เออ เนี่ยเมื่อกี้เลยไม่ได้คุยกับเบสสึเลยเบสสึมาส่งอะไรให้ไม่รู้ เบสสึมา พี เค กันดีกว่าเร็วลูก เบสสึลงไลฟ์แล้วเหรอ เบสสึมาให้พี่แอลหน่อยเร็ว ห่วงแบบเออห่วงแบบพลัง ห่วงห่วงแบบพลังลบอ่ะมันไม่ได้เป็นห่วงแบบพลังบวกถ้าคนแบบห่วงพลังบวกแบบพลังบวกนี่ที่อยู่กับกูทุกวันทุกวันให้กำลังใจกูเนี่ยเขาเรียกเขาเรียกว่าห่วงแบบพลังบวก ห่วงด้วยแล้วก็จะให้กำลังใจด้วยอันนี้เขาเรียกว่าห่วงจริงเป็น เอฟ ซี จริงแต่ประเภทว่านานๆโผล่มาทีไม่เอานะคะ แบบนานๆโผล่มาทีแล้วแบบคอมเมนต์แบบแซะแบบถากถางไม่ค่ะขอบใจค่ะโอเคค่ะทุกอย่างยังโอเคอยู่ยังมีสติเออยังมีสติอยู่นะคะ เออยังมีสติอยู่ ขอบคุณพี่ไพลินนะคะอืม พร้อมบวกพลังบวก นางลงไปแล้ว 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 ทำไมล่ะทำไมล่ะไลฟ์กับพี่กลัวเหรอ ความลับเยอะเหรอคะ <laughs> ความลับเยอะเหรอ กลัวเหรอคะ กลัวใช่ไหมกลัวแหละอืม เออ <laughs> วันนี้สนุกมาก พี เค ใช่ไหมหมายถึง พี เค ใช่ไหม หมายถึง พี เค เหรอ หมายถึง พี เค เหรอ พี่แพ้โรงเรียนปิดเทอมหรือยังปิดแล้วค่ะปิดแล้วค่ะ หมายถึงโรงเรียนของหลานนะนะดิฉันไม่ได้เรียนมึงมาถามกับคน มึงมาถามกับคนที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เรียนแล้วเนาะว่าโรงเรียนปิดหรือยังมึงก็ไม่ตื่น <coughs> ใช่ พี เค สนุก เออ ไม่พี่ก็ไลฟ์อยู่ไม่ยอม พี เค มาคนจะได้ตามเข้าไปดู คนจะได้ตามเข้าไปดูอะไรเข้าไปดู พี่พี่แพรนอนดึกจังทุกคนส่งไอ้นี่ของอันนี้ให้หน่อยทุกคนส่งส่งอ่าอะไรนะเอลของซานต้าให้หนูหน่อยขอบคุณค่ะ สองพันแปดร้อยคนห้องนี้คนดูเยอะ ห้องนี้คนมาดูเยอะ คนมาคอยส่องมาคอยส่องมาคอยแคป มาคอยเอาไป <coughs> มาคอยตัด เอาคลิปไปลงช่อง Engage ฉ่ำ นะคะเออ อกหักเท่ากับหาม <laughs> ใช้ครีมอะไรทาหน้าใสมาก นะคะเออเรียกพี่แพรกันหมดเลยที่แต่นางน่ารักนะนางน่ารักนะที่นางเรียกฉันว่าพี่แพรลึกๆฉันก็แอบแบบปริมอยู่ แพ้ผู้ชายที่เรียกเราว่าพี่แพร แอบแพ้อยู่ แพ้อยู่เดี๋ยวต้องกินยาแก้แพ้ก่อนนอนแล้วรู้สึกเหมือนจะแพ้ รู้สึกเหมือนจะแพ้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะขอกินยาแก้แพ้ก่อนนะ รู้สึกเหมือนมีอาการแพ้นิดๆเออ ไม่เคยมีผู้ชายเรียกฉันว่าพี่แพ้เลยอ่ะแพ้อีกแล้ว <laughs> แพ้เดี๋ยวขออนุญาตกินยาก่อนนอนก่อนนะคะเออ ผู้ชายไปกรีดยางค่ะ แม่หนูขายที่ไม่ได้มาสองเดือนแล้วท้อมากที่กี่ไร่คะที่ตรงไหนยังไง ที่กี่ไร่ยังไงอะ ไปส่องมิดไนท์ก่อนพี่มิดไนท์เขาก็น่ารักพี่มิดไนท์ขึ้นไลฟ์ไป พี่มิดไนท์ขึ้นไลฟ์ไปเร็ว พี่มิดไนท์เขาน่ารัก พี่มิดไนท์ไปขึ้นไลฟ์ไป พี่แพรงามหน้าคุณมิดไนท์หล่อแม่ ผู้ชายในสต็อกมีแต่หล่อๆไม่มีเลยค่ะไม่ตอนนี้ไม่มีในสต็อกสักคนก็ไม่มีเลย ไม่มีไม่เคยมีผู้ชายในสต็อกค่ะมีแต่ แอล แอล เล่นๆคุยๆในไลฟ์ ไม่ไม่เคยมีแบบในสต็อกไม่มี พี่มิดไนท์ พี เค เลย แม่จอไปไหนนอนกันหมดแล้วแหละ เดี๋ยวดิฉันก็จะไปนะดิฉันจะไปตั้งแต่ตีหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วคนดูไม่ลดเลยเป็นยังไงอะโสดแล้วเหงาไหมไม่ค่ะ มีเรื่องให้ทำเยอะแยะทุกคนส่งเอ่อเอลของซานต้าให้หน่อยนะคะส่งเอลของซานต้าให้หน่อยขอบคุณค่ะ ส่งเอลของซานต้าให้หน่อยขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ส่งเอลของซานต้าให้หน่อยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ส่งเอลของซานต้าให้หน่อยขอบคุณค่ะ เอ้าทำไม่เป็น ถามจริงคนตามตั้งเยอะตลกแล้ว คนตามตั้งสองหมื่นหนึ่งไลค์ไม่เป็นบ้าไปแล้วจ้ะ คุณมิดไนท์ขา คุณไลค์ไม่เป็นได้ไงคุณตลกแหละคนตามคุณตั้งสองหมื่นหนึ่งนะ ทำไมคนตามช่องคุณเยอะล่ะ เอาทำไมคนตามช่องคุณเยอะ คนตามช่องคุณตั้งสองหมื่นหนึ่งนะ ตลกแล้ว ตลกแล้วเดตลกแล้วเด ปีหน้าพี่แพรมีอะไรอยากทำอีกบ้าง หมายถึงอะไรทำหน้าทำตาเนี่ยเหรอ เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวดูกัน เนี่ยช่องเขาคนตามเยอะอยู่นะคนเขาชื่ออะไรว่ามิดไนท์เอ๊ะฉันกดตามหรือยัง อ๋อร้องเพลงด้วยเหรอเคยร้องเพลงด้วยเหรอคะเดี๋ยวเดี๋ยวติดตามกลับก่อนยังไม่ได้ติดตาม ยังไม่ได้ไม่เคยไม่ได้ไม่ได้ติดตามเขาเดี๋ยวเดี๋ยวติดตามกลับก่อน เอาเนี่ยเห็นขายของด้วยนะ เอาเห็นขายของด้วย ขายอะไรคะ ขายอะไรอ่ะ พี่มิดไนท์ขายอะไรเนี่ย ขึ้นเลยขึ้นไลฟ์เดี๋ยวหนูเชิญไปขึ้นไลฟ์สิลองขึ้นไลฟ์สิ ลองขึ้นไลฟ์สิ เดี๋ยวเชิญไป โอ้แต่ไม่รอดแล้วมึงทุกคนมึงอย่าไป พี เค เลยทรงทรงสภาพแบบนี้ไม่เหลือละ ไม่เหลือละทรงแบบนี้มึงอย่าไปขึ้นเลยเสียเวลาเปล่า มึงอย่าไปขึ้นเลย <laughs> มึงคิดว่าขนาดนี้จะเหลือมึงจะรอดมาเหรอ มึงถามมึงก่อนสิเนี่ยมึงดูสิ ฮะ สภาพแบบนี้มึงคิดว่าจะรอดมาเหรอไม่มีทางค่ะ มึงไม่มีทางหรอกมึงต้องตื่นกันก่อน ไม่รอดไม่รอดนะอย่าไปเลยมึงขึ้นเลย อืม โอ้พักก่อน พัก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 อย่าไปอย่าไปขึ้นเลยอย่าไปเป็นประเด็นเลยพอพอ เออ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พัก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  อืม อืม พัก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  พี่พรขอบคุณนะคะพี่พรขอบคุณนะคะ พี่พรขอบคุณนะคะพี่พรขอบคุณนะคะ เอ๊ะต้องเชิญแล้วทำไมมันยังกดขึ้นอีกอ่ะ อืม พี่พรขอบคุณค่ะ พี่พรขอบคุณค่ะ พี่พรจ๋าขอบคุณนะคะ เออนักข่าวกำลังติดตามคุณ <laughs> โอ้เออไม่สดอย่าขึ้นเลยเดี๋ยวกูเพยไปเผลอแอลเผลออะไรเป็นประเด็นอีกด้วยดราม่า ไม่โสดไม่อนุญาตให้ขึ้น พี เค ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะโอ้ยพี่พร พี่พรเปย์ฉ่ำมากเลยอ่ะพี่พร เออพี่พรเปย์ฉ่ำมาก ขอบคุณนะคะพี่พรขา ขอบคุณสำหรับเอลของตานต้านะคะ เอากุหลาบละกัน เดี๋ยว อืม เหรอ ไปถามเขาก่อนสิไปถาม ไปถามนางก่อนว่านางมีแฟนมีอะไรไหมไป ไปถามไปถามนางก่อนไปถามนางก่อนเดี๋ยวเราไปเผลอแอลเผลออะไรเดี๋ยวมันดราม่า